สวัสดีครับรหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตาม และอย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายเดือนต่อไป ให้กำลังใจหรือมีคำถามที่ใต้คอมเมนต์ ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะติดขัดบ้างนะครับ แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับ ราบรื่นครับ ราบรื่น การงานมีความก้าวหน้ามากครับ ถึงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันเลยทีเดียว มีเพื่อนรุ่นพี่มาชอบพอนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนที่ อยู่ที่ทำงานเดียวกัน เป็นหรือรุ่นพี่ที่รู้จักกันก็ได้นะครับ การงานในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะชะงักชะงักสักหน่อยเนี่ยเหมือนไปต่อไม่ได้นะฮะ ถ้าตามสายงานก็เหมือนกับว่า มี อินพุตเข้ามาให้ดำเนินการ แต่ว่าพอจะดำเนินการต่อไปเนี่ยมันก็ยากนะฮะ เหมือน แล้วก็เหมือนเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะฮะ มันก็ มันตูติดติด แล้วก็หนืดหนืดนะครับ แต่พอช่วง ครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็เริ่มมีความ งานเนี่ยงานที่มีความที่เรามีความถนัดแล้วก็เหมาะสมกับความสามารถของเราเนี่ย ทำแล้วให้มาให้ทำนะฮะ ลูกค้าเห็นก็ชอบเลยนะ เจ้านายดูก็บอกเออเข้าท่านะเข้าท่านะคุณ นะฮะ ตัวคุณก็เริ่มทำด้วยความสบายใจแล้วก็ยิ่งช่วงท้ายๆของเดือนเนี่ย นี่มันยิ่งมาถูกทางเลยฮะยิ่งทำก็ยิ่งเข้ามือเลย นะฮะ โดยงานที่เข้ามาในลักษณะนี้มันจะ ยาวไปจนถึงกลางเดือนหน้าเลยนะฮะซึ่ง ถ้าให้มองทะลุไปเดือนหน้าสักหน่อยเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่ดีนะฮะเพราะว่า ดาวการงานเนี่ยมันก็จะเดินเข้าสู่ภพลาภะด้วยนะครับ การเงินเนี่ยนะฮะซึ่ง ก็คือดาวเสาร์เนี่ยทับตัวคุณอยู่เนี่ย มันจะอยู่ยาวไปจนถึงเดือนธันวาเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย งานก็จะดีเงินก็จะไม่สะดุดหรอกครับ ถึงงานมันจะยากสักหน่อยนะฮะแต่ว่าเงินนี่ไม่สะดุด รายจ่ายก็ยัง พอมีบ้างนะครับก็เกี่ยวกับบุตรบริวารที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรานะครับ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับมันก็เลี้ยงไม่ได้จริงๆดูแล้วนะต้องจ่ายกันพอสมควรทีเดียวนะครับ เรื่องความรักเนี่ยนะฮะก็จะมี มีเพื่อนนะฮะ เพื่อนรุ่นพี่เนี่ยฮะที่อยู่ที่ทำงานเนี่ยนะฮะเห็นกันมานานนะฮะ คุ้นเคยกันมาถูกใจชอบพอกัน พี่เขาก็คงไม่ได้มาขอคบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรครับแต่ก็แสดงให้เห็นว่าชอบพอคุณนะชอบพอคุณอยู่ ดาวพฤหัสนะฮะที่จะ เดินมาเข้าพบตนุของคุณอีกครั้งเนี่ย จะอยู่ยาวไปจนถึงนู่นนะครับ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับทีนี้เนี่ยคุณก็จะ มีกำลังมีสติปัญญานะฮะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้แน่นอนนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสที่ตำแหน่งนี้เป็นเกษตราธิบดี งานการเนี่ยนะฮะก็จะมีมาให้ทำกันไม่ขาดมือเลยทีเดียว แล้วก็ ในช่วง ประมาณ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้งานพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาด้วยทีเดียวนะครับ โอ้ เห็นแล้วก็น่าดีอกดีใจแทนนะครับงานการไม่สะดุดเลยขนาดนี้ สรุปแล้วในเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอให้อดทนผ่านช่วงครึ่งเดือนแรกไปให้ได้นะพอเข้าครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะฮะโอ้ยมองยาวไป ผมว่ามองยาวไปได้ถึงปลายปีเลยก็ได้นะฮะ ดาวพฤหัสที่ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ อยู่แล้วก็เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอยู่ยาวกันไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนต้นพฤศจิกานะฮะ ดาวการเงินที่เป็นดาวเสาร์เนี่ยอยู่ยาวไปถึงเดือนธันวาดังนั้นเนี่ยถ้าจะแพลนอะไรว่ามีรายรับมี เอ่อ งานเขาอะไรเข้ามาเนี่ยดูได้เลยครับประมาณอย่างนี้เลย ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่ทำงานแบบที่ต้องใช้ความสามารถสูงครับผลตอบแทนมันก็ย่อมสูงตามไปด้วยนะครับ อวยพรที่ อวยพรให้ได้รับงานมันมากๆนะครับแล้วก็มีงานพิเศษจะได้มี เงินเยอะๆนะครับนะฮะมีความสุขมากๆโปรดเมตตานะครับกด แชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในเดือนต่อไป รหัสดาว 78 สวัสดีครับ